สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านนะครับผม วันนี้พาท่านผู้ชมมาดูรถ กระบะมือสองเข้าไร่เข้าสวนนะ ตัวนี้เป็นมิตซูสตราด้าครับผม เป็นรถตอนเดียวพร้อมคอกครับ พวงมาลัยธรรมดาภาษี ขาดไม่เกินนะจดทะเบียน อ่ายี่สิบหกมีนา นะครับผม สองห้าหกสี่ หกห้าหกหกนะครับผม นะอีกปีเดียวขาดนะ แต่ว่านี่ยังขาดไม่เกินนะครับ บอดี้รอบคันครับผม ประมาณนี้เลยครับทุกคนใช้ยางขอบสิบสี่ นะแหนบเสริม เหมาะสำหรับบรรทุกแล้วนะครับผมมีคอกไว้เอาไปไว้ขนข้าวขน อะไรก็ได้ครับผมมีกระบะไลเนอร์มาด้วยนะครับ ช่วงล่างเป็นไง อ่า คัสซี แหนบ เฟืองท้าย มาดูคัสซีครับผม คัสซีก็ถือว่าสภาพก็โอเคอยู่ ครับ ยังไม่ผุนะ ภายใน นี่คอนโซลเป็น ชุดจอโค้งเลยครับผม จอโค้งประตูข้างนอกน่าจะยังใช้ไม่ได้นะใช้มือล้วงไปเปิดข้างในครับ ต้องไปเช็คนะให้ช่างเช็คดู ไม่ยากนะครับ สภาพก็ประมาณนี้เลยตามสภาพนะครับผม สามแสนหกหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบสองกิโล อ่าตอนนี้ผมสตาร์ทอยู่ครับผมมา เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ฮะ เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายครับผมไม่ต้องเผาหัวเลยฮะมาดูว่ามีไอไหม เครื่องดีครับเครื่องดีไม่มีไอ น้ำดันหรือเปล่า น้ำก็ไม่ดันครับผม แต่ไม่มีคอมแอร์ครับผม ไม่มี power ครับ แต่สภาพรถพร้อมใช้ครับผม อ่ะดับเครื่องก่อนใครสนใจครับผม สี่หมื่นแปดพันบาทครับ พร้อมเล่ม นะพร้อมเล่มพร้อมทะเบียนนะครับผมภาษีคันไม่เกินเอาไปต่อได้เลยนะครับ ใครสนใจโทรมาศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ครับผม มิตซูสตาร์ด้านะครับ โฉมนี้รุ่นใหม่แล้วครับผมจอโค้ง นะจอโค้ง ใครสนใจมา คุยมาต่อรองราคากันนะครับผมเอา ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผมสวัสดีครับ